สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆคอร์สนายอย่าังรอรุ่นใหม่ออกนะครับวันนี้นะครับน้องมีวัตถุบางคนนะครับเป็นพับปิตาเล็กนะครับในรุ่นรวยเหนือดวงนะครับของลุงปศิลานะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันในพิชานะครับกับใครที่ยังไม่ได้นะฮะมีบูชารุ่นนี้นะครับยังไงนะฮะลองเลือกชมดูนะองค์ไหนร้อยแปดสิบาทพี่จับคู่สามร้อยได้เลยนะครับนะนี่วันนี้มาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมไปพร้อมกันนะครับวันนี้นะครับนะคู่ละสามรอบาทนะครับอ่าเกือบทุกรายการเลยนะครับนะลองเลือกกันดูนพี่นะครับนะสองคู่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวพิเศษให้นะครับนะวันนี้ได้มาอีกหนึ่งชุดนะฮะมาให้พี่ได้รับชมไปพร้อมๆกันครับเริ่มจากรายการแรกเลยรายการแรกครับขอนําเสนอเป็นรายการนี้ครับนี่ฮะรายการนี้ครับเลขคูต้นเบอร์หม่เลขสี่ิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อสีลาแรงครับ ด้านหลังสังสาริกาคู่นะครับรายการนี้แบ่งปันที่300บาทนะครับรายการที่1นะครับนะฮะหลังต่อจากนี้ไปนะครับก็จะเป็นคู่ละ300บาทหมดเลยนะครับนะนะฮะเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันเลยพี่ชายนะครับรายการที่2ครับนี่ฮะมาเป็นเนื้อสายลุงครับตะกุดทองทิพย์หดอกนะครับเลขโคดําเบอร์หมายเลข15นะครับรายการที่2ครับต่อมารายการที่3ครับรายการที่3รายการที่เป็น่วงหัวใจและหูตะกุด1ดอกนะครับ เลขโคดนัวเบอร์นะครับนะหมายเลขหนึ่งหนึ่งฮะเลขโคดนัวเบอร์หมายเลขหนึ่งหนึ่งครับรายการที่สามนะครับรายการที่สี่ครับรายการที่เป็นเนื้อขาวพุทธคุณเลขโคดนัวเบอร์หมายเลขสามศูนย์ฮะตะกรุดหนึ่งดอกนะครับนี่ฮะรายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้ารายการนี้ครับสวยๆเลยพี่ชายเลขโคดนัวเบอร์หมายเลขห้าสิบหกครับรายการที่ห้าครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับนี่ฮะ รายการที่ห้านะครับต่อมาลายการที่หกรายการนี้เป็นเนื้อว่านสีน้ําเงินครับเลขค้นเบอร์หนึ่งนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับนะรายการนี้ลอยพอยเซกนะครับรายการที่หกนะครับลายการที่เจ็ดครับลายการนี้เป็นเนื้อว่านนะครับเนี่ยฮะนี่หัวใจละหูครับนะเลขค้นเบอร์มาที่สิบสองลอยแบงค์เซกนะครับลายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่แปดรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นตะกุดหนึ่งดอกนะครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขย3ิบสาครับรายการที่แปดนะครับต่อมารายการที่เก้ารายการนี้เนื้อฟ้าว่านมหาบารมีเลขโคดนัมเบอร์หมายเลขยี่ิบ้าครับรายการนี้ครับนะนี่ฮะนะครับรายการที่เก้านะครับต่อมารายการที่10บรายการนี้เนื้อเทาผงทูบตะกุดหนึ่งดอกเลขโคดนัมเบอร์หมายเลข84สบสครับนี่ฮะรายการที่เก้ารายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่11ครับรายการที่เนื้อฟ้าว่านนะครับเลขคู่นําเบอร์มาได้คูรวมกันได้8นะครับรายการที่11นะครับรายการที่12รายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงนะครับจะขุด1ดอกเลขคู่ตัเบอร์18รวมกันได้เครับนะนี่ฮะรายการที่12นะครับต่อมารายการที่13ครับรายการที่เป็นเนื้อเกสรขมิ้นนะครับเลขคู่ตําเบอร์ใหม่เลข51นะครับนะรายการที่13นะครับ ต่อมารายการ24รายการนี้เป็นเนื้อว่านภายดำเลขค้ดเบอร์หมายเลขหก้าครับด้านหลังฝั่งพญานาคครับองค์นี้แบ่งปันที่2 5 0้อยห้าสิบาทครับรายการที่ส4ี่นะครับต่อมารายการสิบห้าครับส5้ารายการนี้เป็นเนื้อสีลาแรงครับเลขค้ดเบอร์หมายเลขเก้าสิบหกฮะนี่ฮะรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่16รายการนี้เป็นเนื้อสายลูงตะกรุด1ดอกนะครับ เลขโค้ดตเบอร์หมายเลขหกศูนย์นะครับรายการที่สิบหกนะครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อฟ้าว่านมหาบารมีตะกุดหนึ่งดอกเลขโค้ดตเบอร์หมายเลขแปดสิบหกครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นมากนะครับตะกุดหนึ่งดอกเลขโค้ดตัเบอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อชั้นมากนะครับรายการยี่สิบเอ็ดนะครับนี่ ไม่ใช่พี่โจ๊ตพี่ท่ไหนะสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบแปดโจ๊ตพี่สิบแปดนะครับต่อมารายการที่สิบเก้าครับสิบเก้าเนื้อม่วงหัวใจลัหูครับเลขคตัเบอร์หมายเลขสิบเจ็ดครับต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากปัดทองครับไล้ปัดนาคนะครับเลขค้นตัเบอร์แปดสิบเก้าครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมารายการยิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อเกสรขมิ้นเลขค้่เบอร์สิบแปดด้านหลังฝั่งพญานาคครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทยกคู่พญานาคด้วยกันนะครับผมแบ่งปันให้พี่ที่สี่ร้อยบาทพอครับเหลืออยู่สององค์สุดท้ายนะครับนะต่อมาครับรายการยิบสองครับรายการยิบสองเป็นเนื้อม่วงหัวใจลาหูครับตะกรุดหนึ่งดอกเลขคูเบอร์มาเลขเจ็ดศูนย์ครับรายการยิบสองนะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการยิบสาบเป็นเนื้อขาวเกอาขาวนะนะครับคุนนะครับตะกุดหนึ่งดอกเลขค้นตเบอร์มหมายเลขสามตัวเดียวครับ,าาร,าบารายการยิบสามต่อมารายการที่ยี่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อสีดาแรงครับเลขค้นเบอร์มหมายเลขยี่สิบสองครับนะเลขค้นเบอร์มหมายเลขยี่สิบยสิบสามนะครับเนี่ยรายการนี้ครับรายการยีส่ยยสี่นะครับ ต่อมารายการยี่ห้าครับเป็นเนื้อสายลุงรวยแบงค์เศษครับเลขคดตเบอร์หมายเลขแปดสิบเก้านะครับเนื้อสายลุงรวยแบงค์งงเศษนะครับรายการยี่ห้านะครับรายการนี้ครับต่อมาครับรายการยี่หกครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสาวหลงรวยแบงค์เศษเลขคดตเบอร์เก้าสิบสามครับนี่ฮะเนื้อว่านสาวหลงนะครับรายการนี้รายการยี่หกนะครับต่อมารายการยี่สิบเจ็ดเนื้อม่วงหัวใจหรือหูรอยว่านครับเ,เลขคดตเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับนะ รายการยี่สิบเจ็ดเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวฮนะต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบแปดรายการท้ายรายการนี้เป็นเนื้อลายเสือครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยครับนะฮะเลขสวยด้วยพี่ชายนะครับนะเอาไปเท่ากันพี่ชายนะครับเนะี่ยฮะจับคู่สามร้อยบาทได้เลยนะครับแบบนี้ครับมีแบ่งปันที่พี่นะครับจับคู่สามร้อยบาทแล้วก็พยานนาักนะคู่ละสี่ร้อย นะครับล้วก็มีฝังสาิการหรือองค์เดียวครับ300บาทเท่านั้นต่มนี้ครับชอบจุใจรายการไหนนะฮะลองเลือกกันได้เลยต่อสิ้กลับขอบพระคุณพี่ท่านติดตามด้วยกันนะครับขอบพระคุณมากครับ